สวัสดีครับ วันนี้มาโม Channel นะคะ วันนี้อยู่ในเกม Altitorture นะครับ ใช่ครับ เกมนี้อ่านยากนะครับ แล้วก็จะกด play นะครับเนี่ยครับกด play เอ๊ะทำไมผมอยู่ด้านบนนี้เลย ผมลองหล่นลงไปก่อนที่เผื่อมีเพื่อนเล่นด้วย เออ โอ้ โอ้ เพื่อนนั้นจอยมาเหรอ เออ มานี่หน่อย หยุดก่อน นี่นี่นี่ อ้าวสวัสดีเพื่อน ขึ้นมาเร็ว ไม่รู้เพื่อนจะเล่นเป็นไหมนะ แต่เกมนี้สนุกนะ เวลาหล่น เป็น obby ง่ายๆนะ แต่คือเวลาเพื่อนหล่นนี่คือยากนะ นั่นไงครับ ผมบอกแล้วไงครับว่าเพื่อนหล่นจะยาก ใช่ครับ ผมตุยแน่ เพื่อนหล่นแล้วยากแน่เลย อ่ะ เกือบหล่น เออ โอ้บอกไงครับว่าเพื่อนหล่นแล้วจะยาก ผมก็มาในนี้เลย และผมก็ออกไม่ได้ อ้าว เพื่อนมานี่ โอ้ เกิดอะไรขึ้น สามารถทำอย่างนี้ได้ครับ อี กระโดด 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 ตอนนี้อยู่แปดเมตรนะ แต่ตอนนี้ผมอยู่หนึ่งร้อยเมตร มันก็จะเซฟให้นะเกมนี้ โอ้ เบคคุณ โยชิใช่ครับ ก็เปลี่ยนเป็นเบคอนนะ เออ อย่าล่วงเหมือนเดิมนะเด้อ มีไฟด้วย เสียงเพลงดังเกินไปไหม เบคอนขอเวลาปิดนิดนึง <laughs> ปิดไปเลยนะ ไอ้สิเปิดนิดนึง เปิดนิดนึง เอ๊กระโดดสูงได้ด้วยนะเกมนี้ ตรงนี้ครับ ที่จะให้ดึงกันนะ อยู่ตรงนั้น ไปอยู่ตรงนั้น ไปอยู่ตรงนั้น ตรงนู้น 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 ไปตรงนู้น นั่นแหละ ไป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  ไปไม่ได้ นี่ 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 อันน้อย เนี่ย อ่ะ อันนี้สิ ไป ตรงนั้น ไม่ใช่อยู่ตรงนั้น แล้วก็ไป ไป ไป นั่นแหละ ดึงนั้นไป ตรงตรงกระบะนั้น แล้วก็ เออ โอ้ เบคอนอีกคนหนึ่งเข้ามา <laughs> เบคอนสามร้อยตัว ไม่สิ ไม่สิ มัน มันไม่ได้ทำงั้นนะ มานี่ มานี่ ตรงนี้ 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 มา มายืนหน่อย มายืนหน่อย เออ อย่างนี้ได้นะ พูด ผมพูดจริงนะ แล้วเพื่อนก็จะกระโดดขึ้นมาได้นะ อันนี้พูดจริง ทำได้นะ ไม่ได้แฮกอะไรนะ คือแปลกมากเลยเกมนี้ อ้า เออ เพื่อนคนนั้นควรเอาหลุดลงไปนะ เอ๊บ ไม่ ขึ้นมา ขึ้นมา ตรงนี้ ขึ้นมา ตรงนี้ เออ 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 เราล่วงไปแบบนี้ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น มันก็ต้องล่วงลงไปแบบนี้ จิ๊บ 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 นับ เออ จิ๊บ นับ จิ๊บ แล้วก็ต้องตรงนี้ ตรงนี้ เกือบหล่น <laughs> เฮิบ เออ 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 ผม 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 อะ ตรงนี้ ขึ้นไป ขึ้นไปนั่นแหละ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปต่อ เออ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา นั่นแหละ แล้วก็ลงมาตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ต้องมาตรงนี้ ตรงนี้ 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 อย่า slingshot กันนะดื้อ ถ้า slingshot คือหล่น ต้องรอกันด้วยนะเกมนี้ ถ้าคนปิดหลังไปก่อน ก็ทำให้เพื่อนหล่นได้ จิ๊บ อะ เออ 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 กระโดดขึ้นมา กระโดดเลย กระโดดเลย เออ แล้วก็ปีนไหลด้วยทำไม ตามไฟนะ ชิป เออ ผมติด อะ เบคอน คุณโยคอน โยคอน ไม่ ผมล่วง ไม่ เออ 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 อยู่นี่ เอ้ย ตายแล้ว ถ้ามีสักคนหนึ่งล่วง อืม เออ เออ นี่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อาจจะมี อาจจะ ทุ่ม สวัสดี เออ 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 อ้า เออ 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 ล่วงแล้วนะ เยี่ยมนะ แล้วผมก็ติดมาตรงนี้เลย ผมก็ออกไม่ได้ ผมออกไม่ได้ ไม่ ผมออกไม่ได้ โอเค ออกได้แล้ว ไอ้ มีเพื่อนอีกคนมาด้วย เนี่ย โอ้พุกจอสฮอเว จอสฮอเว สวัสดี เดี๋ยวเดี๋ยวอันตัวนี้บ้าง อันนี้บ้าง อันนี้บ้าง อ่า เราไปสามคนไม่ได้ ทำยังไงอะ <laughs> ขึ้นไปกัน ขึ้นไปกัน ไปกัน อ้าว ออกแล้ว <laughs> ออกเลย ให้ไปเลย เราจะขึ้นไปที่ร้อยเมตรนะ ร้อยเมตรครับ หา หนึ่งร้อยกว่าเมตร ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เอ้ย ตอนนี้แหละยากนะ ผมจะลงไปก่อน <laughs> ต้องรีเซ็ตนะ What? จีบผลักกันนะ ลงไป เหยียบเพื่อน โอ้ โอ้ย เวคอ ไอ เอส เอช ยู คืออะไร อย่าแม้แต่จะคิดเบคอน อืม ดีมาก เออ ล่วงมาอย่างนี้แหละ มีเสียงพึ่งๆอย่างนี้ด้วยนะ ใครกลัวที่สูงแนะนำนะ อยากเล่นเกมนี้ผมแนะนำนะนะ ใครกลัวที่สูง ใช่ครับ ใครกลัวที่สูงอย่าเล่นเกมนี้นะ โอ้ย ผมก่อนละ โดนจิ้มตูดเลยเลย Tide of wandering to the darkness join the group and revive a lantern ไอ้ ไปก่อนแล้ว โอ้ ลงไป จับเชือก เหยียบ thank you โอ้ เออ อืม โอ้ no ขึ้นมา เออ เออ อย่างนี้แหละ เขาเรียกว่า team work team work make the dream work โอ้อะอ่ะอ่ะผม ผม ผมโดน ผมโดนคุณ คนลุมผลัก ผม ผมจะโดนผลัก แล้วว่าตุยไหมเนี่ย อยู่กัน อ้า เบคอน ขึ้นไปก่อน ขึ้นไป เออ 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 ขึ้นมา ขึ้นมากัน เออ ขึ้น ขึ้นมาตรงนี้ก่อน อ่ะ ขึ้นมาได้ไง อืม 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 มา ลุกขึ้นซะดีๆ กระโดด ตรงนั้น กระโดดตรงนั้น โอ้ กระโดดขึ้นมาหา อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้ อือฮึ เออ ผมต้องใช้มุมมองจริงนิดหนึ่งแหละ เออ อ่า อ่า ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่น <laughs> ได้ไงอะ เวอร์เวอร์เวอร์มันทำไม่รู้ว่าทำได้จริงนะเบคอนกระโดด กระโดด กระโดด อืมมันจะขึ้นไปแล้ว เอาอีกรอบ เออ เออ โอ้ทุ่มแรงเลย โอ้ถ้าจริงๆแล้วหมากระดูกหักไปตายแล้วนะ ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว กำลังขึ้นไปเบคอนกำลังขึ้น อย่าเลือกที่จะหล่น เรากำลังขึ้น กระโดดหน่อย กระโดด จ้ำ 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 ไม่ใช่กระโดดลงมา กระกดกระโดด ไม่เบคอน อ่า โอ้ เบคอน เอาไปคนเดียวล่ะ อ๋อผมทำ ผมทำได้นะ ไปคนเดียว ไปแล้ว คนเดียวทำได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเดียว เราใจคนเดียว ฮึบ ออปี้ก็ไม่ได้ยาก ถ้าล่วงคือไม่มีการรีไว บั๊กเกมนี้ก็มีแฮะ อี thank you ไม่ต้องมีเชือกก็ไปได้ ตรงนี้แล้วก็ใส่หน้าใส่หน้าใส่หน้า เออ วิธีนักเรียนผมไปได้ พยายามใส่หน้าบ่อยๆนะ ตรงนี้ก็ไปได้ง่ายนะ ใส่หน้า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  ใส่หน้า ช่วยหน่อยเพื่อน ตอนนี้มัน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 เล็ก อ้า ผมไม่รอด เออ กดและเบคอนกลับเข้ามา ชืบ <laughs> เบคอนล่วง <laughs> แย่งเบคอน ชืบล่วงลงมาด้วยกัน เอเออ ล่วงลงมาด้วยกันเลย ซิดก่อนอืม ไม่ล่วงผมต้องไม่ล่วง เออ เดี๋ยว นี่กอดแป้นคืออะไร ไม่ต้องสนใจแล้ว <laughs> โอ้ เมื่อกี้โอ้ เกียร์นะเกมเนี่ย หล่นไปหล่นหล่น หล่น หล่นนะ หล่น ยิงใส่ดีๆ เออล่วงแล้วมีความสุขหน่อย เออ อืม อืมผมต้องทำอย่างนี้นะ ไอ้ ง่ายขึ้นเยอะ ไม่ ผมติดโคมไฟได้โคมไฟช่วยโคมไฟช่วยชีวิตก็ต้องไปแล้ว โคมไฟไม่ได้ช่วยชีวิตนะโคมไฟผมสอนคำใหม่นะโคมไฟไม่ได้ช่วยชีวิตแต่ต้องช่วยชีวิตตัวเอง ใช่ครับโคมไฟช่วยชีวิตแต่ ผมขึ้นไปด้านบน ตึง เจ <laughs> ตายเลยโดนโอ้ติดแล้วอะ ยูกอดแป้นคืออะไร อี <laughs> เอาอีกรอบนะแค่แกล้งคนลอกสายแหละ เย้ <laughs> นั่นแหละล่วง อ่าฮันจะเล่นดีนะ แต่ อย่า ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงใครผมว่าไม่ต้องห่วงแบกแล้ว มีคนกระโดดผมจะ โอ้ยวิ่ง <laughs> เบคอนก็ แปลกด้วย อือฮึ ไปอย่างนี้ผมก็จะล่วงให้เบคอนกระโดดกระโดดกระโดดสิ อึ๊บ ล่วงด้วยสะ คนทำเราล่วงก่อนต้องทำให้เบคอนล่วงด้วย มากันเราจะอย่า อย่าไม่อยากจะคิดมานี่ มานี่ ไปไหน ปุ้ม เออ เออล่วงด้วยกันนี่แหละ เราขึ้น แล้วไปไหนอีกเรา อ่า แปลกนะเกมนี้ คุณมิสเตอร์โคโคเมลอน ฮะ I'm Superman มิสเตอร์แทงสกีสองอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชะตาเหมือนกันเพื่อน ไม่ว่าจะไม่ใช่ชะตาจะเหมือนกัน ไม่เหมือนกันแล้วชะตาเรา เออ นี่รอบสายอย่าล่วง ทำดีๆเบคอน มาดีๆ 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 เออมาดีๆ มาดีๆ มาดีๆ เออ ดึงอย่าเส้นได้ไหม เออ <laughs> ผมทำได้ไง แทนที่ ตบเพื่อนกระเด็นไปเลยเบคอน มีเสียงเหมือนตบหน้าด้วยเบคอนหัวลายเกิน ปิ๊กกะ จิตใจงาม จิตใจเรางามมาก จิตใจคนงาม จิตใจคนงาม ใจเบคอนงามมากเลย ทำให้ผู้ชายคนนั้นล่วงไปแล้วหนึ่งรอบ อย่างที่สองทำให้ผมล่วงด้วย ไม่ อย่า ไอ้คนจิตใจงามมาก จิตใจงามจริงๆ อ่า คิดว่าผม คงต้องจบคลิปนะ ก็ขอบคุณสำหรับการ ติดตามชมโมเชนมากเลยนะ ไม่เอาไม่เอาหรอก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอ กันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอแกล้งเบคอนสักนิดหนึ่ง อีเออ นั่น อืม ร่วงกันทั้งฝูง อืม อ่า บุยบุยนะครับ อ้าว อ่า ขอรีเซ็ตนิดนึง